สวัสดีครับ คลิปนี้ จะมานำเสนอ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พิมพ์เกศทะลุซุ้ม หลายท่านคงสงสัย หรือแยกแม่พิมพ์ ของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ ใหญ่พิมพ์เกศทะลุซุ้ม มีกี่แม่พิมพ์ คลิปนี้จะมาแยกแยะว่า พิมพ์เกศทะลุซุ้มมีกี่พิมพ์กันแน่ ก่อนอื่นขอบอกก่อนว่า พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ที่นำเสนอนี้ เป็นยุคปลาย หรือยุคฝากกรุบางขุนพรหม พระองค์ดังๆราคาแพงก็น่าจะอยู่ในยุคนี้ หลายๆองค์น่าจะเป็นพระสองคลอง หรือพระฝากกรุ พระยุคนี้จะไม่ค่อยเห็นแป้งโรยพิมพ์เนื้อพระจะดูแห้งๆส่วนพิมพ์เกศทะลุซุ้มองค์ดังๆ ก็มีพิมพ์ลุงพุธ ซึ่งเป็นแม่พิมพ์หนึ่งของพิมพ์เกศทะลุซุ้ม พระแม่พิมพ์นี้น่าจะมีความสูงมากกว่า ทุกแม่พิมพ์ ในหมวดพิมพ์ใหญ่ เพราะดูจากรูปภาพแล้วพระเกศจากขอบศีรษะด้านบน จนถึงเส้นซุ้มด้านใน ก็ดูว่ายาวพอๆกับใบหน้าแล้ว ส่วนที่พาดเส้นซุ้มกับส่วนที่อยู่บนกรอบบังคับแม่พิมพ์ ซึ่ง คำนวณคร่าวๆความยาวของเส้นซุ้มน่าจะประมาณ เกือบ8 มม.ส่วนคอ ก็ดูยาวกว่าแม่พิมพ์อื่นๆเพราะแม่พิมพ์อื่นจะยาว จากไหล่ถึงลำคอจะยาวประมาณ1 มม.จากหน้าอกถึงหน้าท้องจะเห็นเส้นสังกติลากคู่ขนานกันมาจนถึงหน้าท้อง สังกติคู่นี้จะดูอยู่กึ่งกลางลำตัวพอดี นี่คือจากรูปที่ เห็นในรูปนะครับจึงไม่สามารถระบุว่าส่วนประกอบต่างๆของพระมีขนาดเท่าไหร่ เพราะผมไม่มีพระพิมพ์นี้เลยสักองค์ แต่ที่คาดเดาว่า เป็นพระยุคปลายก็ดูจาก ลักษณะ ด้านหลัง ด้านหลังพระเพราะเป็นหลังกาบหมาก ซึ่งน่าจะมีแต่พระยุคปลายที่มีลักษณะหลังแบบนี้ ที่กล่าวมานี้ก็เพื่อจะบอกว่า นี่เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มแม่พิมพ์หนึ่ง ซึ่งจะต่างจากพิมพ์เกศทะลุซุ้มอีกสองแม่พิมพ์ที่จะนำเสนอ ส่วนจะมีเพิ่มมากกว่านี้อีกหรือไม่ไม่ทราบครับ นำเสนอเท่าที่มีเท่าที่เห็นก็แล้วกันนะครับ คือ พิมพ์เกศทะลุซุ้มนั่นนะครับ ท่านจะเห็นว่า พระเกศเนี่ย จากตรงนี้นะครับถึงด้านในเส้นซุ้มเนี่ย จะมีความยาว ผมก็ไม่รู้ว่ายาวเท่าไหร่แต่ยาวเท่าๆกับใบมัน เกือบเท่ากับใบหน้าครับแล้วก็ยังมีที่ผ่านเส้นซุ้มทะลุออกไปอีก เพราะนั้น และลำคออีกนะครับ ลำคอแม่พิมพ์เนี้ยจะห่างกว่าทุกแม่พิมพ์นะครับ เพราะนั้นช่วงนี้จึงมีความ น่าจะมีความยาวกว่า ทุกพิมพ์นะครับ แต่ที่บอกว่า แม่พิมพ์นี้เป็นแม่พิมพ์หนึ่งของสมเด็จวัดระฆัง ยุคปลาย ผมดูจากด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนี่เป็นหลังกาบหมากนะครับ เป็นหลังกาบหมากนะครับ ซึ่งเป็นยุคปลายที่มีลักษณะหลังเช่นนี้ เนี่ย เป็นหลังกาบหมากนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยจะมีลักษณะเป็นหลังกาบหมาก คราวนี้ที่บอกว่าเอ๊ะ พระเราก็หลังแบบนี้มีนะครับ จึงเชื่อมั่นได้ว่าเป็นพระ พัด เนี่ยนะครับเป็นหลังกาบหมากนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยจะมีลักษณะเดียวกันนะครับ คราวนี้ เดี๋ยวก่อน คราวนี้ มานำเสนอ นะครับ พิมพ์เกศทะลุซุ้มพิมพ์แรกที่จะนำเสนอ เป็นพระที่มีสังกติ เหมือนกับองค์ลุงพุธ แต่แม่พิมพ์นี้สังกติจะลากจากไหล่ซ้ายโค้งเข้าหาหน้าอกซ้าย ช่วงนี้สังกติจะเป็นปื้นหนากว้างประมาณ1 มม.โดยประมาณนะครับ ต่อจากหน้าอกซ้ายลงมาหน้าท้อง สังกติช่วงนี้จะเห็นขอบสังกติลักษณะเป็นเส้นนูนเล็กๆลากขนาน กันมาหาหน้าท้อง สังกติแม่พิมพ์นี้จะไม่อยู่กึ่งกลางลำตัวเหมือนพิมพ์ลุงพุธแต่แม่พิมพ์นี้สังกติจะ ค่อนมาทางด้านซ้ายเล็กน้อย ส่วนใบหน้าก็ดูคล้ายผลมะตูม แต่ส่วนล่างที่เป็นคางจะดูค่อนข้างแหลมนะครับ แม่พิมพ์เนี้ยนะครับ สังกติเนี่ยก็จะลากจากไหล่ซ้ายมาเนี่ย มาถึงหน้าอกเนี่ยแต่ช่วงนี้นะครับจะเป็นปื้น หนา กว้างประมาณ1 มม.และจากหน้าอกลงมาเนี่ยจะเห็นเป็นสังกติ คู่กันมาลากคู่กันมาเป็นสองเส้นนะครับลากคู่กันมา แต่สังกติ แม่พิมพ์เนี้ยจะค่อนข้างมาทางด้านซ้ายของพระ จะผิดกับองค์ของหลวงพุธเราจะเห็นว่าสังกติพอเห็นในรูปนะครับว่าอยู่ค่อนข้างอยู่ตรงกลางเลยนะครับ แต่พิมพ์เนี้ย จะค่อนข้างมาทางซ้ายเล็กน้อยนะครับ ส่วนใบหน้า ก็จะเป็นแบบคล้ายๆผลมะตูมนะครับ แต่ว่าส่วนคางเนี่ยจะแหลม นะครับ จะแหลม ส่วนพระเกศ จากพระเกศตรงนี้นะครับ จากนี้ขึ้นไปพอมาถึง ขอบในของเส้นซุ้ม พระเกศนี้ก็จะลากผ่าน นะดูเป็นนูนนูนน้อยๆว่าเป็นส่วนของพระเกศอะ ลากผ่านนะครับ ไม่ใช่ลอดนะครับลากผ่าน พาดผ่านนะครับ จนทะลุซุ้มออกไปจนถึง กรอบบังคับแม่พิมพ์ นะครับ คราวนี้ พระแม่พิมพ์นี้จะมีขนาดกรอบบังคับแม่พิมพ์ ดังนี้ กรอบบังคับแม่พิมพ์ด้านล่างกว้าง24 มม.แม่พิมพ์นี้นะครับก็บังคับแม่พิมพ์ด้านล่างเนี่ย จะกว้าง24 มม.นะครับ ด้านบน ก็คือด้านนี้นะครับ จะกว้าง23 มม.ด้านข้างจะสูง36 มม.นะครับ ด้านข้างเนี่ยนะครับจะสูงกรอบบังคับแม่พิมพ์นะครับจะสูง36 มม.นะครับ อันนี้เป็น พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พิมพ์เกศทะลุซุ้ม อีกแม่พิมพ์หนึ่ง ซึ่ง มีพระเกศทะลุที่พาดผ่านไปตรงๆนะครับ ทะลุ พาดผ่านเส้นซุ้มไปตรงๆนะครับ ต่อไปนะครับ ส่วนแม่พิมพ์ที่สองจะมีขนาดของกรอบบังคับแม่พิมพ์ดังนี้ กรอบบังคับแม่พิมพ์ด้านล่างกว้าง23 มม. กรอบบังคับแม่พิมพ์ด้านล่างเนี่ยนะครับกว้าง23 มม.นะครับ ด้านบนกว้าง21 มม.ด้านบนนี่กว้าง21 มม.นะครับ ด้านข้างสูง36 มม.ด้านข้างสูง36 มม.นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าขนาดมีความแตกต่างกันเห็นได้ชัด มีแต่ความสูงด้านข้างที่เท่ากันคือสูงประมาณ36 มม.ส่วนพิมพ์ลุงพุธไม่ทราบขนาดแต่ดูส่วนประกอบต่างๆ ส่วน เช่นความยาวพระเกศความยาวของลำคอจึงคาดว่าพิมพ์ลุงพุธกรอบบังคับแม่พิมพ์ด้านข้างน่าจะสูงกว่า2พิมพ์ที่นำเสนอนี้ค่อนข้างแน่นอน นะครับ คือ สำหรับแม่พิมพ์นี้จะไม่มีสังกติ ซึ่งสำหรับพระสมเด็จวัดระฆัง คาดว่าจะมีแค่2พิมพ์เท่านั้นที่ไม่มีสังกติ คือพิมพ์ครูเอื้อกับพิมพ์ นี้นะครับ ส่วนพระเกศที่ทะลุซุ้มของพิมพ์นี้ก็จะไม่เหมือนองค์ลุงพุธและพิมพ์แรกที่นำเสนอ คือพระเกศของแม่พิมพ์นี้จะไม่พาด ผ่านเส้นซุ้มออกไปตรงๆแต่พระเกศเมื่อ ชนเส้นซุ้มด้านในพระเกศจะเฉียงออกไปด้านข้างขวาพาดผ่านเส้นซุ้มลักษณะเฉียงไปทางขวา ตลอดทั้งเส้น ช่วงนี้ ตลอดทั้งเส้น จนถึงสุดขอบ กรอบบังคับแม่พิมพ์ ที่บอกว่าพิมพ์เกตขยื่นก็น่าจะเป็นพิมพ์นี้นะครับ คือพระแม่พิมพ์เนี่ยครับ พระเกศเนี่ยจะเฉียงมาก็ ตรงๆเนี่ยครับเมื่อชนเส้นซุ้มแล้วเนี่ย พระเกศเนี่ยจะพาดผ่านเส้นซุ้มออกไปทางด้านขวา นะครับเล็กน้อยเนี่ย นี่คือปลายพระเกศเนี่ย เห็นไหมฮะ จะไม่ตรงกันกับโคนพระเกศถ้าตรงๆเนี่ยพระเกศจะไปอย่างนี้แต่นี่ปลายพระเกศจะอยู่เนี่ย สมัยก่อนพิมพ์นี้ก็น่าจะเรียกว่าพิมพ์เกศขยื่นนะครับ และ ดู พระพิมพ์นี้จะไม่มีสังกตินะครับ จะไม่มีสังกติ นะครับ ซึ่งมีสองแม่พิมพ์คือ พิมพ์ครูเอื้อนะครับ พิมพ์ครูเอื้อเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เนี่ยแม่พิมพ์นี้ก็ไม่มีสังกติพิมพ์ครูเอื้อ กับพิมพ์เนี่ยพิมพ์เกศทะลุซุ้มเนี่ยนะครับ แม่พิมพ์ที่สามนะครับ นะครับ นี่ก็เป็นพิมพ์ เกศทะลุซุ้มแบบเกศขยื่นนะครับ พระแม่พิมพ์นี้ถ้าจะเปรียบเทียบกับหนังสือที่เชื่อถือได้ก็น่าจะตรงกับพิมพ์ที่ฐานชั้นล่างหรือฐานทึบตัน ส่วนบนของฐานจะเป็นรอยบ้างตามยาวซึ่งเห็นอยู่หลายๆองค์ นะครับ พระแม่พิมพ์นี้ ก็น่าจะ ต้น น่าจะตรงกับแม่พิมพ์เนี้ยนะครับ เพราะฐานชั้นล่างเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นรอยบั้ง เดี๋ยว จะให้ดูอีกนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ จะเห็นเป็นรอยบั้งเลยเนี่ยนะครับ ครับ แต่ว่าในรูปองค์นี้ที่ผมบอกว่าเกศขยื่นน่ะตรงนี้ก็ไม่ค่อยชัดเจน แต่ผมคิดว่าเป็น พระแม่พิมพ์ที่ผมนำเสนอนะครับเพราะว่าผมมีอยู่องค์ที่ว่าเป็นรอยบั้งนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย เป็นรอยบั้งเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับเป็นแม่พิมพ์เดียวกันในหนังสือนะครับ ส่วนอีกแม่พิมพ์หนึ่ง ยังหาพระต้นแบบไม่ได้เคยเห็นผ่านๆนะครับแต่ว่า ยังหาไม่เจอนะครับแต่ก็มีหลายองค์นะครับ แต่ก็มันดูไม่ค่อยชัดเจนก็เลยไม่อยากจะ นำมาเปรียบเทียบว่า แม่พิมพ์แรกที่นำเสนอ จะเป็นแบบนั้นจริงๆครับเพราะในรูปก็ แม้แต่แม่พิมพ์นี้อย่างที่นำเสนอก็ยังดูพระเกศดูไม่ค่อยชัดเจนนะครับแต่ผมก็คาดเดาว่าเป็นแม่พิมพ์เดียวกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ คิดว่า ได้ให้ ข้อคิดแก่ท่าน ได้ไม่มากก็น้อยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ